สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีแบบด่วนพิเศษอีกแล้วครับ บ้านดอนกอย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ สำเร็จบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ห่างจากบ้านแพง 10 กิโลครับ เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนเวทีครับ แล้วมื้อนี้ก็ลูกน้องก็ขาดสามอยู่ครับ เริ่มตั้งก็กับบ่ายโมงครับ แล้วบ่าย 2 50 นาที ครับ ตอนนี้ก็น้องๆ ทีมงานก็เริ่มลุกมากางเต็นท์กางหยังแล้วครับ แล้วก็ได้ลงลังลงคนแล้วบัดนี้ หลายๆ เด้อพี่น้อง บัตรละ 100 มื้อแลงอะครับ เบิ่งหมอลำบ้านเจ้าของ เบิ่งเป็นตาสู้เขาได้บ่ มารอปูสาดปูเสื่อกันไรครับเนาะ มื้อแลงก็น่าจะมีโอกาสได้เบิ่งทะเลสาบอยู่นะผมว่า เอ้ย บ่มีแผนอิหยังเลยครับ สำรองเลยมื้อน่ะ เพราะว่าคูคณะแปนเออเติร์ดเลย เปรียวไป โอ้ย จริงจังกับผู้เฒ่าเนาะ นี่สุดพอดีวับเลย ผู้บ่าวผู้สาวหลายหลายบ้านนี่ โอ้ทางนี้ก็เรือพอดี
พอดีดอกวันนี้
เอาสิ เอาไปน้ำกันนี่แหละมันไอ้ว่า มาได้ไหนไหม
ผมยังบ่ทันได้ลงไปเบิ่งน้ำอยู่
เออ โอ้ ทรงนี้มันขึ้นหล่อแท้วะ เอ้า เอ๊ะเด็กน้อยไปนอนทางใดกันเบิดเนาะเนี่ยเนาะเวทีแล้วคือบ่มานอนใต้ห้านน่ะ แสดงว่ามีหม่องอยู่หม่องเซาอยู่ เอาบ่ไปนอนสั้นล้อมันทุกคือยังทุกเที่ยหมอเนี่ย ว่าย่านจอตกใส่คอเนาะ แล้วงานแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนนะพี่น้อง นี่ก็ถือว่า คับแคบพอสมควรเนี่ย ซุมนั่นชวนกันว่าสิกินข้าวอยู่ไปไสเนาะคือบ่เห็นเนาะ สมัครเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดเลยเฮาอีกบัดนี้นะ ไอ้คือนอนเว้นบ่เป็นวะ
มีหมายบ่ <laughs> มีหมายบ่พี่
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์บอลมีว่าที่ไปเบิ่งเอาขี่มอเตอร์ไซค์เบิ่ง
แต่ทางนี้บ่ต้องไปเลย
เนาะในล้อน้องอะเดีย
แม่นเนาะหนองมันจะเป็นพวกดินเกลือมันจะเป็นขั้นเรียบ
อ๋อ รถมันบล็อก3ได้วะไปหาขี่รถเล่น ครับ หม่องไว้จอเขาครับ ใส่ลังใส่แหลกเบิดก็บ่ได้ครับ น้ำหนักรถเกิน ก็เลยได้เฮ็ดเป็นระบบนี้ครับ ไปหาเบิ่งหมายกับน้องบอสครับ บอสว่าสิไปหาตกปลาซั่น เพราะว่าบ้านเขาอยู่รอดนี่เขารู้หมายครับ เอ้า นำหาเจ้าอย่าไปหมักไปเดวะ ไอ้นี่ เลี้ยวหาบ่เห็นเลยแก กินข้าวแล้วว่าสิขี่มอไซค์ไปหาเบิ่งครับ หามีหม่องดักหนูจักหน่อย เสียดายเวลาครับ มันว่างโดน เป็นไง แซ่บบ่อ้อมอ่ะ แซ่บบ่ เสียดายแต่แจ่วเนาะ โอ้ อ๋อ แดดบ่าย 3 แม่ หันหลังใส่แดดมันนี่ยังฮ้อนเลย คักอยู่ครับ แดดมื้อนี้ มีเมฆมีหมอกไหม ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ